ดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินมาแนะนำรถยนต์คันนี้เลยนะคะทุกท่าน Toyota Vios นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัว E ค่ะ เป็นรุ่น Ivory นะคะ ตัวท็อปนะคะ จดทะเบียนปี ศูนย์ห้า ค่ะทุกท่าน รถยนต์ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซีนะคะ วิ่งดีวิ่งแรงค่ะทุกท่าน เหยียบพุ่งนะคะ ขับขี่ได้สบายๆค่ะ ราคาตัดสดนะคะที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน เกียร์ AUTO นะคะ ระบบเบรกเป็น abs มี Airbag นะคะ กระจกเป็นไฟฟ้า สี่ บานเลยค่ะทุกท่าน สีสันสวยงามนะคะ มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานตามกาลเวลานะคะทุกท่าน ถ้าไม่ซีเรียสไม่เป็นไรเลยนะคะ ล้อแม็กสวยๆขอบ สิบเจ็ด ค่ะ พร้อมยางดอกยังดีอยู่นะคะทุกท่าน ภาษีพรบมกราหกสี่ค่ะ ขาดแล้วเป็นที่แน่แท้นะคะ ภายในสวยตามในรูปนี้เลยนะคะ สภาพแบบนี้เลยนะคะ เจ้าของบอกว่าตัดสดขายตามสภาพนะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ นัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ